วันนี้นะครับผมจะมีเทคนิคเกี่ยวกับการจัดการสต็อกของร้านนี้นะครับให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูว่าใครที่มีงบประมาณน้อยในการจัดการสต็อกหรือการซื้อสินค้าเข้าร้านผมมีเทคนิคมาให้ฟังในวันนี้ครับผม แน่นอนครับถ้าใครเปิดร้านใหม่ๆเนาะจุดเริ่มต้นของเพื่อนๆจะต้องซื้อของเข้าร้านแบบสเปะสปะเหมือนที่ร้านนี้ทำตอนแรกๆแน่นอนนะครับและนานๆไปเพื่อนๆก็จะทราบนะครับว่าสินค้าตัวไหนขายดีขายไม่ดีเพราะขึ้นอยู่กับพื้นที่และชุมชนนั้นๆนะครับไม่ใช่ว่าร้านนู้นขายดีสินค้าตัวนี้ร้านเราจะขายดีตามไม่ใช่นะครับระยะเวลาของเพื่อนๆที่จะต้องอยู่ในชุมชนนั้นๆดังนั้นสินค้าแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเวลาเท่านั้นที่เป็นบ่งบอกว่าเพื่อนๆจะต้องจัดสต็อกแบบไหนนั่นเองครับผม เวลาเพื่อนๆเปิดร้านไปสักพักนะครับก็จะมีเซลล์มาที่ร้านนะครับเซลล์นี่แหละครับที่จะ ทำให้สต็อกของเรานั้นจมหรือว่าสต็อกของเรานั้นสูงขึ้นนะครับเนื่องจากเซลล์นะเวลามาขายสินค้าที่ร้านของเรานะมันจะมีเทคนิคต่างๆนะครับที่เราจะต้องซื้อในจำนวนมากมันมี step ในการซื้อถ้าซื้อ step นี้ราคาเท่านี้ซื้อ step นี้ราคาถูกลงซื้ออีก step ราคาถูกลง และบางครั้งก็จะมีลูกเล่นของแถมที่เป็นสินค้าใหม่ๆเข้ามาซึ่งของสินค้าใหม่ๆบางครั้งในบริเวณร้านของเราน่ะอาจจะขายไม่ดีก็ได้แต่ร้านอื่นก็อาจจะขายดีก็ได้ดังนั้นสินค้าที่มาใหม่เราอาจจะลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้ถ้าเกิดเราลงมาแล้วมันขายไม่ดีมันก็จะเป็นสต็อกจมของเราไปนะครับสต็อกเราก็จะเยอะขึ้นดังนั้นเราก็ต้องเลือกซื้อสินค้าที่เราคิดว่ามันขาย ดีและขายออกได้ไวในชุมชนนั้นๆนะครับผม ดังนั้นอย่าคอยตามของเซลล์นะครับของแถมเขาเยอะซื้อแล้วดูคุ้มค่าจริงแต่ว่าบางทีสต็อกเราก็จมแล้วเงินหมุนเราก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆสินค้าเราก็จะดูไม่ค่อยเต็มร้านเพราะว่าเราไปสินค้าซ้ำตัวเดิมนะเยอะสต็อกอยู่ที่หลังร้านของเราดังนั้นที่ร้านนี้ก็เป็นวิธีการจัดการอย่างนี้ก็คือพยายามซื้อสินค้ากับเซลล์ที่เราขายดีจริงๆในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ครับผม เราจะ ไม่สต็อกขนมเยอะเป็นอันขาดนะครับหนึ่งเนื่องจากของปัญหาของหนูและปัญหาของสินค้าที่เป็นขนมเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เกิดความเสียหายถ้าเกิดจับไปแล้วมันแฟบก็คือเกิดความเสียหาย เพราะว่ามดมันเจาะด้วยนะครับดังนั้นที่ร้านนี้ก็เลยจะซื้อมาเฉพาะที่เอามาวางหน้าร้านพออันไหนขายหมดก็หมดไปก็ช่างมันนะครับผมดังนั้นถ้าเพื่อนๆแนะนำนะครับว่าการจัดการสต็อกของขนมซื้อมาแต่พอดีอย่าซื้อเยอะซื้ออันที่ขายออกได้ออกดีในพื้นที่ของเพื่อนๆดีที่สุดครับผมเพราะถ้าเกิดมัน แฟบหรือว่ามันถูกมดกัดถูกหนูกัดมันก็จะ ขาดทุนไปครับกำไรมันก็น้อยอยู่แล้วนะดังนั้นจัดการสต็อกตัวนี้ก็แนะนำว่าอย่าสต็อกในส่วนของพวกขนมเยอะ แล้วเวลาเลือกซื้อผมไม่ได้ว่าเชียร์แมคโครนะครับผม ที่แมคโครจะมีความสดใหม่ของขนมมากกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อร้านขายส่งแถวบ้านหรือร้านยี่ปั๊วนะครับ แนะนำเป็นพวกที่เป็นเครื่องดื่มเขาจะมีอยู่แล้วนะครับ ถูกอาจจะมีราคาที่ย่อมเยากว่าแมคโคร ดังนั้นถ้าเกิดเป็นพวกขนมต่างๆ แนะนำไปแมคโครจะดีกว่าครับผม ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเกี่ยวกับการจัดสต็อก และวิธีการซื้อสินค้าเข้ามาในร้าน เลือกซื้อยังไง เลือกซื้อเท่าไหร่ และก็มี อะไรที่มีปัญหากับสต็อกที่ร้านนี้บ้างก็มีมาเล่าประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ไม่รู้จัดการกับสต็อกยังไง หรือเลือกซื้อสินค้ายังไงนั่นเองนะครับผมก็ไม่นี่ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสวัสดีครับ